ว่าแล้วทำไมหาน้องต่อไม่เจอ พ่อพุทธชาวบ้าน พูดเป็นเสียงเดียวกัน หลังนิ่มสารภาพ จากกรณีที่น้องต่อหนูน้อยวัย8 เดือน หายตัวไปปริศนาล่าสุด แม่ของน้องต่อก็รับสารภาพว่าเอาน้องต่อไปโยนทิ้งลงน้ำ เจ้าหน้าที่ก็ระดมค้นหาอย่างสุดกำลัง ก็ยังไม่พบน้องต่อ นิ่มแม่น้องต่อเผยว่า น้องต่อตื่นมาร้องไห้งอแง จึงอุ้มปลอบแต่ลูกก็ร้องไห้ไม่หยุด เผลออุ้มร่วงตกพื้น ทำให้น้องต่อนิ่งเงียบไป ด้วยความตกใจ จึงอุ้มลูกไปโยนลงในแม่น้ำ ห่างจากบ้านพักออกไปประมาณ 100 เมตร ซึ่งจากคำให้การของแม่น้องต่อ เจ้าหน้าที่ก็ได้ระดมกำลังค้นหาร่างหนูน้อย ในคลองอย่างเต็มที่ พ่อของพุทธสามีของนิ่มบอกว่าหลังจากที่นิ่มสารภาพก็ไม่ได้มาหามาพูดอะไร พุทธเองก็ไม่น่ามาเจอเรื่องแบบนี้อยากจะประกันตัวแต่แกก็ยังไม่มีเงิน แถมตัวเองก็ไม่สบาย ยังไม่เชื่อว่านิ่มเอาน้องต่อไปโยนทิ้งน้ำ ประกอบกับชาวบ้านหลายคน คิดว่าถ้าโยนจริงต้องเจอแล้ว คิดว่าลูกสะใภ้พูดเพื่อขอไปที เหมือนกับทีแรกที่กุเรื่องชายเสื้อเหลืองมาเอาลูกไป ทางที่ไม่มีจริง คลองใกล้บ้านนางสาวนิ่มที่อ้างว่านำน้องต่อไปโยนทิ้งเจ้าหน้าที่ได้นำรถแบ็คโฮมาขุดลอกเป็นจุดๆ นำผักตบชวา กับเศษขยะออก ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ กู้ภัยมั่นใจถ้าน้องต่ออยู่ในน้ำจริงต้องเจอแล้ว อาจารย์ปรเมศลั่น แม่เอาไปขายให้ใครหรือไม่ จากกรณีที่นิ่มแม่น้องต่อยอมรับสารภาพว่าโยนน้องต่อทิ้งลงแม่น้ำท่าจีน เนื่องจากลูกร้องไม่หยุดเลยไปอุ้ม แล้วทำเด็กหลุดมือ ล่าสุด นายพิเชษฐ์ เอมศรีหัวหน้าชุดปฏิบัติการใต้น้ำศูนย์กลางนครปฐมเปิดเผยว่า ทีมกู้ภัยทีมประดาน้ำลงปฏิบัติการ ลงประดาน้ำสแกนเป็นหน้ากระดานทั่วทั้งคลองไม่พบสิ่งต้องสงสัยในน้ำเลย เป็นการค้นหาที่ละเอียดที่สุดเท่าที่เคยทำมามั่นใจว่าถ้ามีร่างของเด็กต้องเจอแล้วแน่นอน ซึ่งล่าสุดได้มีการสั่งยุติการค้นหาทางน้ำแล้ว ด้านอาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนมองอีกมุมว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ว่าแม่เด็กเอาเด็กไปขายให้ใครหรือไม่ เพราะที่ผ่านมาถ้ากู้ภัยระดมค้นหาขนาดนี้ยังไม่เจอแม้แต่เบาะแส มันก็ยังทิ้งประเด็นอื่นๆไม่ได้ ส่วนเรื่องที่แม่เด็กได้ประกันตัวในราคาต่ำมากเป็นเพราะพยานหลักฐานต่างๆที่มีอยู่ไม่เพียงพอให้ตำรวจแจ้งข้อหาใดๆ นอกจากข้อหาให้การเท็จ ตราบใดที่ยังไม่พบศพเด็กก็ยังสรุปข้อหาประมาททำให้เสียชีวิตหรือข้อหาอื่นๆได้เลย อาจารย์ปรเมศวร์บอกอีกว่าสิ่งที่เราทำกันอยู่ตอนนี้ล้วนเป็นการวิเคราะห์จากคำให้การของเขา ซึ่งไม่รู้ว่าจริงเท็จเป็นอย่างไร เรื่องนี้ยิ่งคุยก็ยิ่งไม่ได้ข้อสรุป เพราะยังไม่มีพยานหลักฐานที่มีน้ำหนักเชื่อถือได้ พิรุธชัดว่าน้องต่อยังรอด หนุ่มกรรชัยจับโป๊นิ่มภาษากาย สารภาพแทนคำพูด ติดตามกันอย่างต่อเนื่องกับภารกิจค้นหาน้องต่อเด็กชายวัย8 เดือน หลังจากที่ก่อนหน้านี้นิ่มแม่น้องต่อยอมรับสารภาพกับบุคคลภายนอกว่านำลูกไปโยนลงในแม่น้ำห่างจากบ้านพักไม่ไกลมากนัก ทว่ายังมีหลายๆประเด็นให้สังเกตว่าน้องต่ออาจจะยังมีชีวิตอยู่ซึ่งทางพ่อและแม่พุทธสามีนิ่มก็ยังเชื่อแบบนั้น เพราะหลังจากที่เจ้าหน้าที่นักประดาน้ำได้ลงน้ำปูพรมค้นหาน้องต่อในจุดที่นิ่มบอกว่าเอาน้องต่อมาโยนลงน้ำ ทางเจ้าหน้าที่ได้เจอเบาะแสสำคัญเป็นแพมเพิร์สเด็กอายุประมาณ 8-10 เดือนไซส์ M ทั้งนี้ยังไม่ยืนยันแน่ชัดว่าเป็นของน้องต่อ ด้านเจ้าหน้าที่จึงทำการเก็บใส่ถุงเพื่อนำไปตรวจสอบเป็นหลักฐานต่อไป ทั้งนี้ในรายการโหนกระแสกู้ภัยชุดค้นหาน้องต่อได้มาเล่าถึงภารกิจค้นหาน้องในน้ำจุดที่นิ่มอ้างว่าทิ้งโยนลูกลงไป กู้ภัยเล่าว่าเขารู้สึกแปลกๆตั้งแต่วันแรกๆแล้ว เพราะวันนั้นเขาลงไปงมในจุดที่ต้องสงสัย แล้วเห็นพ่อกับแม่เด็กมายืนยิ้มหัวเราะและถามกู้ภัยว่ามางมอะไรแถวนี้ ระหว่างที่กู้ภัยกำลังงมหาเด็กกันแบบเครียดมาก แต่พ่อแม่เด็กดูชิลและหัวเราะคิกคักกัน พร้อมกันนี้ในช่วงตอนหนึ่งคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย พิธีกรในรายการได้พูดออกมาว่า วันแรกก็งงอยู่ ตนมีโอกาสคุยกับตัวแม่ บอกว่าจะให้เงินจำนวนหนึ่ง ถ้าแม่ให้เด็กคนอื่นไป ให้เอาเด็กกลับมา ถ้าเลี้ยงไม่ไหว ตนเข้าใจ เราอาจยากจนไม่มีงาน ไม่เป็นไร เดี๋ยวตนจะช่วย จะให้เงินก้อนหนึ่งกับแม่ไปก่อน เชื่อว่าจะเลี้ยงน้องได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งเลย แต่ถ้าขาดตกบกพร่องอะไร ตนก็จะช่วยให้อีก แกก็นิ่งคิดไปสักพักบอกไม่รู้อยู่ไหน แล้วแกไปบอกทีมงานผม ชื่อคุณหนุ่มเหมือนกันบอกว่าพี่หนุ่มกรรชัยจะให้เงินเขาจริงใช่ไหม ทีมงานเลยบอกว่าจริง แล้วก็มาคุยว่ายังไงคุยกันอีกที รู้อีกทีเหมือนเขาคิดอีก และบอกว่าไม่รู้อยู่ที่ไหนจริงๆ เขาตอบคำนี้มา ตอนหลังก็สงสัยเขาบอกว่าเด็กตายแล้ว เขาเอาเด็กไปทิ้ง ยิ่งสับสนไปใหญ่ ก่อนที่อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนจะพูดขึ้นมาว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเชื่อเถอะ ยังได้วิเคราะห์อีกด้วยว่าผมยืนยันว่าเด็กไม่น่าเสียชีวิต ดูไทม์ไลน์ทั้งหมดน่าจะมีอะไรมากกว่านี้ คดีทุกคดีต้องดูไทม์ไลน์ว่าอะไรยังไงถึงจะชี้เป้าได้ถูก แต่ตอนนี้เรามานั่งวิเคราะห์ตามคำพูดของเขาไปดูผล แต่ผลไม่เจอไง ต้องดูที่ต้นก่อนมายังไง ตอนมากินหมูกระทะ พาเด็กมาด้วยไหม จะมีอาการอะไรไหม ทุกส่วนเป็นส่วนประกอบถ้าทำความจริงให้ปรากฏความยุติธรรมเกิด ตัดขาดกระจุยแฟนเก่านิ่มย้อนแฉอดีตคบซ้อนแล้วซ้อนอีกไม่เชื่อน้องต่อลูกของพุทธ ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปที่บ้านกุดกว้างตำบลกุดกว้างอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นโดยได้พบกับนายกอล์ฟอายุ 29 ปีอดีตแฟนที่เคยคบกับนิ่มแม่ของน้องต่อวัย 8 เดือนที่หายตัวไป นายกอล์ฟกล่าวว่ารู้จักกับนิ่มที่ย่านพระราม 2ขณะนั้นตนไปทำงานที่กทม.จึงได้เจอกันก่อนจะตกลงคบหาเป็นแฟนกัน โดยในช่วงระยะเวลา 2 เดือนก็ได้พานิ่มมาที่ขอนแก่นจนกระทั่งมีผู้ชายที่ชื่อพุทธโทรหานิ่ม บอกว่าเป็นสามีซึ่งมารู้ทีหลังว่าเป็นสามีของนิ่มจึงส่งนิ่มกลับไปกทม.ตลอดระยะเวลา 2 เดือนที่คบหากับนิ่มนั้นไม่รู้ว่านิ่มมีสามีแล้วและไม่รู้ว่าพุทธคือสามีของนิ่มเพราะนิ่มบอกว่าเป็นพี่ชายซึ่งได้มารู้ความจริงช่วงที่พานิ่มมาที่ขอนแก่นผู้ชายชื่อพุทธโทรตามแต่นิ่มไม่รับสายตนจึงรับสายแทนพอรับสายพุทธก็บอกว่านี่พุทธนะเป็นสามีของนิ่มและบอกว่าได้แจ้งตำรวจจับตนด้วย โดยกล่าวหาว่าตนเป็นคนขโมยเมียของพุทธมาจึงได้ส่งนิ่มกลับไปซึ่งก่อนที่จะส่งนิ่มกลับไปนั้นก็ได้ถามแต่นิ่มก็นิ่งเฉยไม่พูดอะไรเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนไม่รู้สึกอะไรแล้วซึ่งตอนที่ส่งนิ่มกลับไปก็ไม่ได้จะอะไรอาวรณ์อะไรเพราะไม่ชอบยุ่งกับเมียของคนอื่นลูกเมียคนอื่นไม่ยุ่งอยู่แล้วและถ้ารู้ตั้งแต่แรกว่ามีสามีก็คงไม่คบกับนิ่มเป็นแฟน นายก๊อฟกล่าวต่อว่าที่ผ่านมาตนเคยเห็นนิ่มแอบคุยกับพุทธทุกวัน ซึ่งก็รู้แต่ไม่ได้พูดอะไรเคยถามแต่นิ่มก็ไม่พูดตนก็ไม่พูดอะไรเพราะไม่ชอบเซ้าซี้ใครในส่วนที่บอกว่านิ่มคบผู้ชายหลายคนเรื่องนี้ยืนยันว่าเป็นจริงส่วนตัวที่พบเจอมีครั้งหนึ่งเคยไปส่งนิ่มตอนที่พุทธมาตามตัวนิ่มกลับพอส่งกลับไปแล้วตนก็โทรหานิ่มกลัวว่าพุทธจะทำร้ายนิ่มก็ได้โทรหาและสอบถามว่าพุทธได้ทำอะไรหรือเปล่าแต่ปลายสายที่ได้ยินนิ่มอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่ใช่พุทธ กลายเป็นว่าอยู่กับผู้ชายคนอื่นอีกหลังจากนั้นก็ตัดขาดการพูดคุยกับนิ่มไปพร้อมทั้งหักซิมทิ้งขายโทรศัพท์ทิ้งและมีครอบครัวใหม่แล้ว ในส่วนที่พุทธขู่ว่าจะดำเนินคดีนั้นไม่ได้มีตำรวจเรียกไปหรือมีการดำเนินคดีแต่อย่างใดและก็ไม่ได้ติดต่อกับใครอีกรวมทั้งนิ่มด้วย กระทั่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาหาที่บ้านพร้อมกับเล่าเรื่องของนิ่มตามที่ปรากฏเป็นข่าวในขณะนี้ให้ฟัง สอบถามเกี่ยวกับเด็กคนหนึ่งว่าใช่ลูกของพุทธหรือไม่ซึ่งส่วนตัวมองแล้วไม่น่าจะใช่ลูกของพุทธเพราะเขาโครงหน้าตาไม่เหมือนกันและไม่รู้ว่าเด็กคนนี้เป็นลูกใครเพราะนิ่มคบหลายคนซึ่งตนตัดขาดแล้วก็ตัดขาดไปจนกระทั่งตำรวจมาหาจึงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น